ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับเรามาพบกับการสรุปของเนื้อหาที่เราจะใช้สอบของปลายภาคนะครับของวิชาสังคมศึกษาสามนะครับซึ่งเราจะสอบกันในวันจันทร์นี้นะครับ เราจะมีประกอบไปด้วยทั้งหมดคือสามหน่วยนะครับสามเรื่องนะครับเราเริ่มต้นเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับประชากรและการตั้งถิ่นฐานนะครับ หนึ่งนะครับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับตัวนี้ก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเองนะครับล้วนที่มีล้วนมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในการตั้งถิ่นฐานด้วยนะครับสองนะครับตัวนี้ดอกจันไว้เลยนะครับ ความสัมพันธ์ของมนุษย์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงบ้างนะตอบนะครับก็คือทรัพยากรทางธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่เอื้อนะครับอำนวยประโยชน์ให้กับมนุษย์นะครับซึ่งมนุษย์เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ของการ ใช้ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมตัวนี้นะครับได้แก่อะไรบ้างก็คือปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคและที่อยู่อาศัยนะครับและที่สำคัญนะครับคือ การ ปรับตัวนะครับการปรับตัว นะครับของมนุษย์เนี่ยให้เข้ากับ สิ่งแวดล้อมได้นะครับตัวนี้นะครับ ข้อที่สามนะครับการตั้งถิ่นฐานนะครับ อดอกจันไว้นะครับข้อนี้ก็สำคัญนะครับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ก็หมายถึงการสร้างที่อยู่อาศัยของมนุษย์เองโดยรวมกันเป็นกลุ่มหมู่บ้านนะเมืองนะครับการตั้งถิ่นฐานส่วน สำคัญที่สุดก็คือจะมีคนและพื้นที่ซึ่งพื้นที่ถ้าขยายความก็คือสิ่งแวดล้อมใช่ไหมฮะสิ่งแวดล้อม อ่าสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ นะที่เหมาะสมนะครับที่เหมาะสม ที่ทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถตั้งถิ่นฐานได้นะครับตัวนี้นะครับ ไฮไลท์ไว้เลยนะครับว่าพื้นที่นะครับคือสิ่งแวดล้อมทางกายภาพที่เหมาะสมนั่นเองที่มนุษย์ ดำรงชีวิตอยู่หรือการตั้งถิ่นฐานได้นะครับข้อที่สี่นะครับปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็คือเรื่องของด้านกายภาพใช่ไหมฮะสภาพแวดล้อมต่างๆที่เกี่ยวข้องสองนะครับก็คือกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจนะครับการเกษตรอุตสาหกรรมการค้าขายการคมนาคมขนส่งที่เหมาะสมนะครับ ห้านะครับการเปลี่ยนแปลงของประชากรหมายถึงอะไรบ้างนะครับก็คือการที่ประชากรในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับมีการเพิ่มหรือลดจำนวนลงนั่นเองนะครับก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับหก ปัจจัยที่มีผล ต่อการเปลี่ยนแปลงประชากรก็จะมีทั้งหมดสามปัจจัยนะครับก็จะมีการเกิดการตายและการย้ายถิ่นนะครับ เจ็ดนะครับปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดเรื่องของอะไรบ้างครับจะเกิดมากหรือเกิดน้อยเนี่ยก็มาจากเศรษฐกิจสังคมค่านิยมความเชื่อนะระดับการศึกษานะครับของประชากรนั้นๆนะครับแปดนะครับประชาปัจจัยที่มีผลต่อการตายก็ เรื่องของเศรษฐกิจสังคมนะครับอาชีพสิ่งแวดล้อมนะที่อยู่อาศัยแล้วก็เทคโนโลยีการแพทย์สาธารณสุขที่เข้ามามีบทบาททำให้การตายเนี่ยลดน้อยลงนะครับ เก้านะครับ ปัจจัยการย้ายถิ่นนะตัวนี้สำคัญนะครับ ปัจจัยการย้ายถิ่นนะครับ ได้แก่เศรษฐกิจสังคมอาชีพสิ่งแวดล้อมภัยธรรมชาตินะครับ การศึกษานะครับ การย้ายตามคู่นะครับ แต่ถ้าเรามาวิเคราะห์กันนะครับ ปัจจัยที่สำคัญตัวตัวที่หนึ่งก็คือเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยปัจจัยสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเศรษฐกิจเรื่องของอะไรครับ เรื่องของการ ย้ายเข้านะฮะย้ายเข้าในเมืองของเราเองหรือในของกทมเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของภัยพิบัติอ่ะก็คือย้ายออกใช่ไหมฮะออกจากชนบทหรือต่างจังหวัดนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าปัจจัยของการย้ายเข้ามาในในเมืองหลวงก็คือเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับ สิบนะครับ ผลกระทบจากการย้ายถิ่นก็ได้แก่เรื่องของสูญเสียแรงงาน สูญเสียอัตลักษณ์ อัตลักษณ์หมายถึงอะไรก็คือเรื่องของภาษาศาสนาและวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะครับ สิบเอ็ดนะครับ ลักษณะของ สังคมชนบทนะครับเป็นยังไงนะครับ ก็สังคมชนบทก็จะมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นนะครับ ตัวนี้นะมีการสนิทสนมกันนะครับ หรือพูดง่ายๆว่านะครับ เน้นไปที่การ พึ่งพานะครับ การพึ่งพานะครับ พึ่งพาอาศัยนะของคนในชุมชนนะครับ เป็นครอบครัวขยายนะวัดมีเป็นสถานที่สำคัญนะครับ ยึดมั่นประเพณีพึ่งพาสิ่งแวดล้อมนะทางธรรมชาติเป็นหลักนะครับ ต่อมานะครับลักษณะของสังคมเมืองนะครับ เป็นยังไงบ้างสังคมเมืองนะครับ สังคมเมืองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีการผูกพันในครอบครัวที่มีน้อยนะครับ ลักษณะครอบครัวเป็นยังไงลูก ครอบครัวเป็นครอบครัวเดี่ยวใช่ไหมฮะ ครอบครัวเดี่ยวมีพ่อแม่ลูกแค่นั้นเองนะครับ อาชีพก็มีความแตกต่างหลากหลายการเทคโนโลยีความเจริญก้าวหน้าทาง วิทยาศาสตร์นะความทันสมัยนะ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะฮะความหนาแน่นของประชากรมีเป็นจำนวนมากนะครับ และ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญของสังคมเมืองก็คือสังคมเมืองจะเป็น ศูนย์กลางนะครับ ศูนย์กลางของ ความเจริญนั่นเองนะครับ ตัวนี้ นะทำไมคนถึงอยากเข้าในสังคมเมืองก็เนื่องจากว่าเป็นศูนย์กลางความเจริญนะครับ ทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ข้อที่สิบสามนะครับ ตัวนี้นะครับ การกลายเป็นเมืองหมายความว่ายังไงครับ ก็หมายความว่าการที่ชุมชน กลายเป็นชุมชนเมืองนะครับ เกิดเกิดจากการเคลื่อนย้ายนะ หรือการดำเนินงานเข้าสู่บริเวณเมืองนะครับ หรือพื้นที่ของการขยายออกไป มีการเพิ่มจำนวนประชากรอยู่อย่างหนาแน่นนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้จะเห็นภาพชัดเจนคือชนบทเนี่ยคนชนบทจะย้ายถิ่นเข้ามาในเมืองมากขึ้นนะครับ สาเหตุหลักๆของการย้ายถิ่นตัวนี้ก็คือนะครับ อย่างที่บอกก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เป็นหลักเลยนะคะ สิบสี่ นะครับ ประเภทนะครับ ประเภทของอ่า การกลายเป็นเมืองได้แก่อะไรบ้างอ่าการเป็นหมู่บ้านนะเริ่มมีชุมชนมากขึ้นนะครับ แต่แต่ส่วนใหญ่ตัวเนี้ยก็ปกติจะตั้งอยู่ที่ชนบทนะครับ สองนะครับอ่าเมืองหมายถึงอะไรสถานที่นะครับ ตัวนี้ สถานที่ที่มีคนอยู่จำนวนมากนะมีย่านธุรกิจเกิดขึ้นนะครับอ่าแล้วก็มีร้านค้าอะไรต่างๆมากมาย ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่าพวกจังหวัดนะฮะพวกจังหวัด นะครับ พวกจังหวัด พวกเขตต่างๆนะครับ เช่น พัทยานะครับ พัทยาเป็นเมืองนะครับ เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่นะพวกนี้นะครับเป็นจังหวัดนะครับ เป็นต้นนะฮะ มหานครนะครับ ลำดับตัวต่อมามหานคร มหานครคืออะไรนะครับ มหานครก็คือศูนย์กลางของเศรษฐกิจนั่นเองของแต่ละประเทศนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าถ้ามหานครเปรียบเสมือนเมืองก็คือเมืองหลวงของแต่ละประเทศนั่นเองนะครับ เช่นอะไรเอ่ย เช่นกทมใช่ไหมฮะ เช่นปารีสนะครับ หรือลอนดอนเองนะครับ ตัวนี้นะครับ มหานคร ส่วนอภิมหานครก็คือเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ เป็นการหลายๆศูนย์กลางนะครับ ตัวนี้นะครับ กระจายตัวอยู่ อ่าสิบห้านะครับ ลำดับของความหนาแน่นของประชากรโลกของเรานะครับ ถ้าเรียงจากมากไปน้อยนะครับ เรียงจากมากนะครับไปน้อยก็เอเชียก็คืออันดับหนึ่งนะ น้อยสุดก็คือออสเตรเลียนะครับ สิบหกนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูของประเทศไทยเราบ้างนะครับ ประชากรของเราก็คือจากมากนะครับไปน้อยนะครับ จากมากไปน้อยนะครับ มากที่สุดก็จะได้แก่ อ่า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ รองลงมาภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันออกและน้อยที่สุดก็คือภาคตะวันตกนั่นเองนะครับ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด ปัญหาของชุมชนเมืองเมื่อเกิดเมืองแล้วนะครับ ปัญหาตามมาแน่นอนนะครับ มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก็ ปัญหาที่หนึ่งเลยนี่คือปัญหาสำคัญเลยของการกลายเป็นเมืองนะครับ ก็คือเรื่องของปัญหาความแออัดนะครับ เนื่องจากอย่างที่บอกนะครับ ความแออัดตัวนี้มาจากอะไร มาจาก ประชากร นะครับจำนวนมาก นะที่มาอาศัยอยู่รวมกันใน ในเมืองนั่นเองนะครับ และต่อมาก็เป็นพวกปัญหาของการจราจรนะ สิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ปัญหาของการให้บริการปัญหาอาชญากรรมนะ พวกนี้เป็นต้นนะครับ สิบแปด นะครับ แนวโน้มของประชากรในอนาคตนะในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะมีการเพิ่มของประชากรที่สูงอายุมากขึ้น อัตราการเกิดก็จะมีแนวโน้มลดลงนะครับ ประชากรก็จะอายุยืนมากขึ้นนะครับ หรือพูดง่ายว่าในสังคมเขาเรียกว่าประชากรที่สูงอายุก็จะเรียกว่าเป็น ก้าวสู่สังคมนะครับ ผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ ตัวนี้ สิบเก้า นะครับ สาเหตุของการเกิดน้อยลงก็เนื่องจากการคุมกำเนิดการค่าครองชีพ ผู้หญิงมีการศึกษาดีขึ้นนะครับยุคสมัยเปลี่ยนนะครับ เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ผลกระทบของสังคมผู้สูงอายุนะครับ เห็นไหมครับ พอมันเกิดผู้สูงสังคมผู้สูงอายุมากขึ้นตัวนี้ผลกระทบที่จะตามมานะ ก็ถ้าเป็นด้านเศรษฐกิจก็คือเกิดแรงงานในการผลิตหรือเกิดคนที่จะมาใช้แรงงานน้อยนะครับ ตัวนี้ก็คือพูดง่ายว่าขาดแคลนแรงงานนะครับ หรือขาดแคลน หนุ่มสาววัย แรงงานนั่นเองนะครับ ตัวนี้ส่วนปัญหาด้านสังคมก็การสภาพจิตใจการถูกทอดทิ้งนะครับ เรื่องของสุขภาพนะครับ ตัวนี้ หน่วยที่สองนะครับ หน่วยสิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจหมายถึงอะไรก็คือการกระทำของ มนุษย์นะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจเพื่อสนองความต้องการนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการผลิต การบริโภค การกระจายนะ หรือการแลกเปลี่ยนนะครับ สองก็คือขั้นตอนผลิตจะมีปฐมภูมิ ทุติยภูมิ หรือตติยภูมินั่นเองนะครับ สามประเภทของการเพาะปลูกนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือการเพาะปลูกแบบยังชีพกับเพาะปลูกแบบการค้านะครับ ตัวนี้ สี่นะครับ พืชนะครับ เพาะปลูกที่สำคัญของโลกนะครับ ของโลกก็ได้แก่นะครับอันดับหนึ่งเป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวโพด ข้าวสาลี ชากาแฟ ยางพารา เป็นต้นนะครับ ห้านะครับ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ ก็คือข้าวเจ้านั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับ ลักษณะของข้าวเจ้าเป็นยังไงนะครับ ก็คือเป็นพืชที่ต้องการน้ำนะครับมากนะครับ ปลูกในดินเหนียวนะและพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกก็คือพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับ ของแต่ละแต่ละพื้นที่นะครับในในโลกนั่นเองนะครับ หกนะครับอ่าหก บริเวณที่ปลูกข้าวสำคัญของโลกนะครับอ่า ปลูกข้าวสำคัญของโลกเลยนะอ่าก็คือทวีปเอเชียนั่นเองนะครับ เนื่องจากอ่า ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคต่างๆของทวีปเอเชียนั่นเอง เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากบริเวณนี้นะครับ มีลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมาะสมนะครับ ต่อการปลูกข้าวนะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของประเทศใดต่างๆที่อยู่ในทวีปเอเชียทั้งหมดนั่นเองนะครับ เจ็ดนะครับ บริเวณที่ปลูกข้าวโพดก็ได้แก่พวกอเมริกาเหนือ พวกอเมริกาใต้ ยุโรปนั่นเองนะครับ เนื่องจาก มีสภาพแห้งแล้งนะแปด บริเวณที่ปลูกข้าวสาลีสำคัญก็ได้แก่ตอนกลางของอเมริกาเหนือยุโรปนะ เอเชียใต้นะครับ เนื่องจากอบอุ่นนะครับ เก้านะ พืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งก็คือชากาแฟนั่นเองนะครับ ลักษณะของการปลูกชากาแฟเป็นไงครับ ก็คือปลูกได้ดินในดินร่วนนะครับ ปริมาณน้ำฝนนะครับ อุณหภูมิอาจจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ สิบ นะครับ บริเวณที่ปลูกชาใช่ไหมฮะ ปลูกชามากที่สุดในโลกก็คือทวีปเอเชียของเรานั่นเอง โดยเฉพาะจีนญี่ปุ่นนะครับ อินเดียนะ ก็จะเป็น ผู้ที่ปลูกชานะครับของโลกเลยนะครับ พื้นที่นี้นะครับ สิบเอ็ด กาแฟละครับ กาแฟนะ บริเวณที่ปลูกกาแฟสำคัญของโลกนะครับเรามาดูการบริเวณก็คือจะเป็นเขตร้อนอบอุ่นทางซีกโลกใต้นะครับ ได้แก่บราซิลโคลัมเบียเม็กซิโกนะครับ โดยเฉพาะบราซิลนะครับ เป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งของโลก เนื่องจากอะไร เนื่องจากลักษณะ ดินของประเทศบราซิลเป็นดินภูเขาไฟที่มีแร่นะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ มากทำให้ ปลูกกาแฟแล้วก็เป็นผู้ผลิตส่งออกกาแฟเป็นอันดับหนึ่งของโลกนั่นเองนะครับ ลักษณะของการปลูกยางพารานะครับ ยางพาราก็จะปลูกได้ดีในดินร่วนหรือดินทรายนะ และมีปริมาณฝนมากกว่า สองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ อุณหภูมิ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ หรือ เหมือนกับ ชากาแฟนั่นเองนะครับ ชากาแฟ นะครับ ซึ่งอุณหภูมิเดียวกันนะครับ หรือพูดง่ายว่าภูมิอากาศนะ ภูมิอากาศ นะครับ ที่คล้ายกันนะครับ สำหรับในการปลูกชากาแฟนะครับ ก็คืออุณหภูมิจะอยู่เท่านี้นะครับ สิบสาม บริเวณที่ปลูกยางพาราสำคัญก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะไทยมาเลนะครับ สิบสี่ ประเภทของการเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็จะมีเลี้ยงแบบเร่ร่อนกับเลี้ยงแบบการค้านะครับ สิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ การทำประมงของเรานะครับ การทำประมงก็คือจะมีสองแบบเพื่อยังชีพนะครับ ก็คือใช้แรงงาน ต่ำนะครับ ก็คือตามครัวเรือนนะครับ ที่แค่จับ ตามประมงเพื่อเพื่อบริโภคนะครับ แต่ถ้าการประมงเพื่อการค้านะครับ สำคัญก็คือต้องใช้แรงงานจำนวนมากนะครับ ใช้เทคโนโลยีสูงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือใกล้แหล่งที่ประชากรหนาแน่นเพราะอะไรนะครับ ก็คือเอ่อใกล้แหล่งนะครับ ใกล้ ผู้บริโภคใช่ไหมฮะ เพราะว่าจะได้เอาไว้ค้าขายนะครับ ผู้บริโภคได้มากที่สุดนะ เพราะว่าตัวนี้เพื่อการค้าละเป็นหลักเลยนะครับ สิบหก นะครับ ปัจจัยที่ส่งผลต่ออุตสาหกรรมนะครับ ต่ออุตสาหกรรม คือปัจจัยตัวที่สำคัญที่สุดก็คือปัจจัยของวัตถุดิบนั่นเองนะครับ ยิ่งวัตถุดิบ มีมากเท่าไหร่นะครับ การตั้งโรงงานอุตสาหกรรมก็ จะสอดคล้องกับการนำวัตถุดิบประเภทนั้นนะครับ ในการมาผลิตนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกของเชื้อเพลิง ทรัพยากรมนุษย์ การขนส่งต้นทุนอะไรต่างๆนะครับ สิบเจ็ด นะครับ ลักษณะของการบริการนะก็คือจากการใช้แรงงานความรู้ความชำนาญของบุคคลนะครับ สามารถแบ่งออกเป็นการค้าภายในการค้าระหว่างประเทศนะครับ เป็นต้นนะครับ สิบแปด นะครับเป็นเรื่องของกิจกรรมของอ่าการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ องค์ประกอบสำคัญของการท่องเที่ยวคืออะไรบ้างนะครับอ่าก็คือทั้งหมดเลยนะครับเรื่องของ สถานที่บรรยากาศกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีสิ่งอำนวยความสะดวกเศรษฐกิจนะครับและที่ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเมืองด้วยนะครับแต่ละประเทศก็คือการเมืองจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยหรือเป็นอิสระนะครับก็คือส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นพวกคอมมิวนิสต์หรือเป็นสังคมนิยมก็ค่อนข้างที่จะต้องคิดวิเคราะห์ว่าเหมาะสมกับการท่องเที่ยวไหมนะครับสิบเก้านะครับรูปแบบของการท่องเที่ยวนะครับก็จะมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเชิง ธุรกิจเชิงนิเวศเชิงประวัติศาสตร์เชิงสุขภาพเป็นต้นนะครับเพิ่มเติมตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเชิงธุรกิจอะครับรูปแบบของการท่องเที่ยวแบบเชิงธุรกิจนะก็จะเป็นเรื่องของการ จัด นิทรรศการต่างๆนะนิทรรศการหรือการ สัมมนานะครับหรือจัดเอ็กซ์โปต่างๆที่ ระดมให้นักนักลงทุนมากกว่านะครับที่ไปท่องเที่ยวในในเชิงธุรกิจแบบนี้นะครับ ยี่สิบนะครับยี่สิบ ประเภทของการท่องเที่ยวแบบ กายภาพนะลักษณะของกายภาพนะครับเช่นการท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับและที่สำคัญตัวนี้การท่องเที่ยวเชิงผสมผสานนะครับเป็นที่นิยมมากที่สุดของปัจจุบันเลยนะครับตัวนี้ซึ่งการท่องเที่ยวแบบผสมผสานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเชิงนิเวศเชิงวัฒนธรรมนะครับหรือธรรมชาติด้วยนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งประเทศที่ มีชื่อเสียงนะครับก็ได้แก่จีนอินเดียไทยนะพวกนี้เป็นต้นนะครับ หน่วยที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของ หน่วยของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับกับการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ หนึ่งนะครับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมายถึงอะไรก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนั่นเองนะครับสองนะครับสาเหตุของ ปัญหาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนะครับสาเหตุหลักเลยก็คือการเพิ่มจำนวนของประชากรมากขึ้นนะครับก่อให้เกิดปัญหาตัวนี้นะครับเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะหลังจากนั้นก็เป็นการขยายเศรษฐกิจความก้าวหน้าเทคโนโลยีต่างๆนะครับ สามนะครับผลกระทบนะคราวนี้มาดูผลกระทบกันนะครับของการใช้ วิทยาการเทคโนโลยีต่างๆมีอะไรบ้างหนึ่งการสำรวจขุดเจาะแน่นอนนะครับก็ส่งผลต่อลักษณะกายภาพนะครับสองนะครับตัวนี้การสร้างเขื่อนกับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ก่อให้เกิดการสูญเสียนะครับของพื้นที่ป่าไม้เป็นจำนวนมากนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นผลกระทบที่ร้ายแรงเหมือนกันนะครับสามนะครับการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมนะครับก่อให้เกิดมลพิษต่างๆนะตัวนี้ก็คือ อาจจะส่งผลมาจากปัญหาของชุมชนเมืองนะครับอพอเรามีโรงงานอุตสาหกรรมก็ก่อให้เกิดมลพิษไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางอากาศเสียงแหล่งน้ำนะพวกนี้นะครับ สี่นะครับนะตัวนี้ดอกจันไว้นะครับออกหลายข้ออยู่นะครับ วิกฤตการณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของโลกเรานะครับ มีอะไรบ้าง นะครับ อันที่หนึ่งเลยเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าสูญเสียพื้นที่ป่านะครับ อันที่สองความเสื่อมโทรมของดินนะการชะล้างพังทลายของดินนะครับ อันที่สามนะครับตัวนี้การขาดแคลนน้ำจืดนะครับ การขาดแคลนน้ำจืดและมันยังส่งผลต่อ มนุษย์ในอนาคตนะครับ ซึ่งถามว่าเป็น วิกฤตการณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่อนาคตที่เราคาดการณ์ไว้ว่าตัวนี้จะเป็นผลร้ายแรงนะต่อมนุษย์มากที่สุดนะครับ สี่การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ห้าก่อมลพิษ หกหมอกควันฝนกรดนะครับ เจ็ดตัวนี้ก็เป็นปัญหาที่ร้ายแรงเหมือนกันนะครับ ปรากฏการณ์ภาวะเรือนกระจกหรือ Greenhouse Effect ของเรานั่นเอง ส่งผลอย่างไรบ้างนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ น้ำแข็ง นะครับละลายใช่ไหมฮะน้ำแข็งตามขั้วโลกละลาย หรือน้ำทะเลนะครับ น้ำทะเลสูงขึ้นนะครับตัวนี้ แปด ปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับ ลักษณะของอากาศที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เก้า การละลายของน้ำแข็งนะครับ หรือภาวะน้ำท่วมฉับพลันตัวนี้ก็ส่งผลมาจากภาวะของเรือนกระจกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สิบ นะครับ เทคโนโลยีของการเพิ่มของขยะนะครับ ทางเทคโนโลยีนะครับ ขอเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ก็พวกของขยะพิษ ขยะพิษ ขยะอันตรายนะครับ ขยะอันตราย ตัวนี้ก็เป็น วิกฤตการณ์ส่วนหนึ่งเหมือนกัน แล้วที่สำคัญนะครับ ประเทศไทยเองนะ ประเทศไทยก็เป็นส่วน เป็นส่วนในการเพิ่มจำนวนของขยะพิษมากนะครับ ก่อให้ผลกระทบกับโลกเราเช่นเดียวกันนะครับ ประเทศไทยก็ถือว่าเป็น ผู้ผลิตของขยะพิษเช่นเดียวกันนะครับ ห้า นะครับ สาเหตุการสูญเสียทาง ความหลากหลายทางชีวภาพตัวนี้นะครับ ตัวนี้ออกข้อสอบนะครับ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของลักษณะการผลิตการบริโภคนะ สอง มีการเจริญเติบโตของประชากรนะครับ สาม การทำลายนะตัวนี้นะครับ ตัวที่ก่อให้เกิดความสูญเสียมากที่สุดตัวนี้นะครับ ก็คือการ ทำลายนะครับที่อยู่อาศัยของธรรมชาติ เช่นการทำลายป่าไม้นะหรือล่าสัตว์ป่านะครับ เพราะว่าตัวนี้จะสอดคล้องกับ ลักษณะของชีวภาพมากที่สุดนะครับ สี่ มีการนำทรัพยากรธรรมชาติไปใช้มากจนเกินไปนะครับ ห้า ตักตวงผลประโยชน์ หก มีการนำสัตว์ ถิ่นอื่นเข้ามา เจ็ด มีการสร้างมลพิษนะครับ หก แนวทางป้องกันก็คือป้องกันแก้ไขฟื้นฟูและอนุรักษ์นะครับ ดูต่อนะครับข้อที่เจ็ดแนวทางการพัฒนาทรัพยากรนะครับ มีอะไรบ้างตัวนี้ก็ สำคัญนะครับ การที่จะพัฒนาการที่จะอนุรักษ์ได้ที่สำคัญก็คือ ต้องร่วมด้วยนะครับ ต้องคำนึงนะฮะคำนึง นะครับคำนึงถึงคุณภาพของประชากรด้วยเห็นไหมครับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็ต้องตอบสนองต่อคุณภาพชีวิตนะครับชีวิตของประชากรด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้อย่างยั่งยืนนะ การเก็บรักษา การพัฒนาการสงวนหรือการแบ่งเขตไว้นะครับแต่ที่แน่นอนก็อย่างที่บอกนะครับก็ต้องสอดคล้องต่อคุณภาพชีวิตของประชากรด้วยเช่นเดียวกันนะครับแปดนะครับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะหนึ่งใช้อย่างประหยัดสองนำกลับมาใช้ซ้ำนะครับสามบูรณะซ่อมแซมสี่บำบัดฟื้นฟูนะครับห้าการใช้สิ่งอื่นนะมาทดแทนนะครับอ่าตัวนี้ขอขยายเพิ่มถ้าเป็นการใช้ซ้ำล่ะครับการใช้ซ้ำก็คือสามารถกลับมาใช้ซ้ำเหมือนเดิมอ่าวนเวียนกันมานะครับยกตัวอย่างเช่นการใช้อ่าถุงผ้าใช่ไหมฮะถุงผ้าซ้ำๆนะเอาถุงผ้าไปใช้ซ้ำใหม่นะครับแต่ถ้าใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกล่ะ นะตัวนี้นะครับ อ่ามันไม่เหมือนกันนะการใช้ถุงผ้านะครับการใช้ถุงผ้า นะครับ แป๊บหนึ่งเนาะก็คืออ่าถุงผ้านะครับ ถุงผ้า แทน พลาสติกนะถุงผ้าแทนพลาสติกตัวเนี้ยจะหมายถึง จะหมายถึง การปฏิเสธ นะครับการปฏิเสธถุงพลาสติกนั่นเองนะแต่ถ้านำกลับมาใช้ใหม่หรือเรียกว่า reuse นะครับแต่ถ้าปฏิเสธพลาสติกก็คือเรียกว่า refill นะครับตัวนี้นะหรือการปฏิเสธนั่นเองนะครับ ครับต่อเลยนะครับก็คือข้อที่เก้านะครับข้อที่เก้าเรื่องของอนุสัญญานะครับระหว่างประเทศด้านสิ่งแวดล้อมนะครับตัวนี้ออกข้อสอบเยอะนะนะครับเรามาดูกันนะครับตัวที่หนึ่งเลยอนุสัญญาแรมซานะครับแรมซาคืออะไรอนุสัญญาว่าด้วย เรื่องของ การฟื้นฟูยับยั้งบุกรุกเข้าครอบครองในพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับตัวที่สองอนุสัญญาบาเซลนะครับบาเซลก็คือเรื่องของการ ขยะของเสียอันตรายระหว่างประเทศนะครับ ตัวนี้นะครับป้องกันการขนย้ายนะครับอันที่สามอนุสัญญาเวียนนานะครับอนุสัญญาเวียนนาก็คือ เรื่องของการป้องกันโอโซนนะครับโอโซนไม่ให้ถูกทำลายนะครับ สี่นะครับพิธีสารมอนทรีออลก็คือ ควบคุมยับยั้งนะครับการทำลายโอโซนนะครับห้าพิธีสารโตเกียวนะครับตัวนี้โตเกียวคือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั่นเองและอีกสำคัญหนึ่งก็คือเป็นส่วนหนึ่งของอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงนะครับของภูมิอากาศนั่นเองนะครับ หกนะครับอนุสัญญาไซเตสนะครับไซเตสไซเตสคืออะไรก็คือการอนุรักษ์สัตว์ป่าและพืชนะครับที่ใกล้สูญพันธุ์นั่นเองนะครับตัวนี้ เจ็ด อนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับถ้านักเรียนดูนะครับของเอ่อ เรื่องของอนุสัญญาเนี่ยนะครับจะมีส่วนที่ เหมือนหรือคล้ายกันนะครับเช่นถ้าเป็นของ เรื่องของเวียนนานะครับอนุสัญญาเวียนนาเนี่ยจะคล้ายกับอนุสัญญา โตเกียวนะครับตัวนี้ เดี๋ยวครู ทำให้ดูว่ามันคล้ายกันตัวไหนนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับสารโตเกียวนะครับยับยั้งโอโซนนะครับตัวนี้แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพตัวนี้ทั้งสี่ตัวนี้ก็คืออนุสัญญาที่ว่าด้วยเรื่องของ การจัดการเรื่องของอากาศหรือบรรยากาศนั่นเองนะครับส่วนอนุสัญญาแรมซาหรือกับไซเตสตัวนี้นะครับจะเป็นเรื่องของสัตว์ป่าหรือพื้นที่นะครับของการอนุรักษ์ทรัพยากรนะครับตัวนี้นักเรียนต้องไปเขียนแล้วก็ลองสรุปดูนะครับว่าสองเอ่อทั้งอนุสัญญาทั้งเจ็ดเนี่ยถ้าสมมติแบ่งออกมาเป็น อนุสัญญาส่วนที่เป็นของอากาศกับอนุสัญญาที่เป็นของสัตว์นะครับหรือสิ่งแวดล้อมด้านของพืชพันธุ์นะครับก็จะแบ่งออกกันมีเขียนอนุสัญญาบ้างนะครับ ต่อมานะครับ สิบองค์กรนะที่มี การจัดการทางด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนะครับ กรีนพีซนะครับกองทุนสัตว์ป่าโลกนะครับ หรือมูลนิธิสืบนาคเสถียรเองนะครับตัวนี้ ที่เป็นของไทยนะครับตัวนี้จะมุ่งเน้นเรื่องของการอนุรักษ์นะครับ นะป่าและก็สัตว์ป่านะครับตัวนี้มีบทบาทสำคัญของไทยเลยนะครับ อ่าห้ามูลนิธิเพื่อนช้างนะครับเรื่องของการอนุรักษ์ช้างนั่นเองนะครับสิบเอ็ดนะครับ วันสิ่งแวดล้อมโลกอ่าคือวันอะไรก็คือวันที่ห้านะมิถุนาคมของทุกปีนะครับ สิบสองนะการ สิ่งแวดล้อมไทยนะครับสิ่งแวดล้อมไทยก็ วันที่สี่ธันวานะครับของทุกปีนี่คือวันสิ่งแวดล้อมไทยนะครับ สิบสามการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับการพัฒนาอย่างยั่งยืนคืออะไรเอ่ยก็คือการคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรนะครับและความจำเป็นนะแล้วก็ทำให้เสียหายน้อยที่สุดนะครับหรือพูดง่ายๆคือการสอดคล้องนะครับ สอดคล้องกับความ ต้องการพื้นฐาน นะพื้นฐาน ของ คนนะครับหรือของประชากรนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสิบสี่อ่าองค์ประกอบก็จะได้แก่ความอุดมสมบูรณ์เศรษฐกิจความมั่นคงนะคุณภาพชีวิตของ คนในชุมชนนะครับตัวนี้ก็คือจบในเนื้อหาของปรนัยนักเรียนกลับไปอ่านนะครับกลับไปอ่านทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของอัตนัยนะครับนักเรียนสามารถอ่านตรงนี้ได้เลยนะฮะอัตนัยนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับของจำนวนประชากรนะครับซึ่งนักเรียนอ่านและทำข้อสรุปว่าการเปลี่ยนแปลงประชากรคืออะไรหมายถึงอะไรนะครับปัจจัยส่งผล มีอะไรบ้างการเกิดการตายการย้ายถิ่นการย้ายถิ่นมีกี่แบบนะครับ สามารถอ่านสรุปแล้วลองฝึกเขียนดูนะครับอัตนัยในข้อที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของ มลพิษทางสิ่งแวดล้อมนะครับ ความหมายมีอะไรบ้างนะครับ ประเภทนะมลพิษสิ่งแวดล้อมประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะนักเรียนสามารถ อ่านสรุปตรงนี้นะครับทำความเข้าใจได้นะครับ สาเหตุมีอะไรบ้างตรงนี้นะครับ สาเหตุก็มีการเพิ่มการขยายตัวนะครับ และ เพิ่มเติมนะครับ แนวทางป้องกันนะครับ เพื่อให้มันมีความเห็นภาพชัดเจนนะครับ นักเรียนสามารถอ่านแล้วสรุปอีกทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำล่ะมลพิษทางน้ำมลพิษทางอากาศเราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับมลพิษทางเสียงนะครับมลพิษทางการเกษตรทางอุตสาหกรรมทางยาล่ะแนวทางป้องกันมีอะไรบ้างนะครับมลพิษทางทัศนียภาพนะแนวทางป้องกันมีอะไรบ้างนะครับ และ ในข้อที่สามนะครับการอนุรักษ์นะครับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับนักเรียนก็อ่านนะความหมายนะครับแนวทางมีอะไรบ้างนะครับและ การพัฒนาตามหลัก เจ็ด อาร์ มี Refill Refill Return Repair Reuse Recycle Reduce นะครับนักเรียนอ่านแล้วลองเอ่อลองเขียนนะครับตามที่เราเข้าใจว่าในเอ่อ Re หรือ R แต่ละตัวเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับอลองฝึกดูนะครับ ก็ขอให้เรียนโชคดีในการสอบนะครับผมสวัสดีครับ